สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีการโหวตสนับสนุนสาวๆ BLACKPINK ในงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ สองพันยี่สิบเอ็ด Mnet Asia Music Award ที่ล่าสุดบนเว็บไซต์ mama dot mwave ก็เปิดให้แฟนๆ ได้ร่วมโหวตกันแล้ว ในสาขา Worldwide Fan Choice Top สิบ ซึ่งแอดก็อยากจะชวนเพื่อนๆ มาร่วมสนับสนุนลิซ่าและโรเซ่ พร้อมแชร์วิธีการโหวตแบบง่ายๆมาฝาก ใครยังไม่ได้ร่วมโหวตหรือไม่รู้ต้องทำอย่างไร ก็มาดูไปพร้อมๆกันเลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกต้องสมัครสมาชิกก่อน คลิกเข้าไปในเว็บตามลิงก์ใต้คลิปจะขึ้นหน้าเว็บไซต์ mama เพื่อนๆ กดเข้าไปที่ล็อกอิน ระบบจะให้สมัครก่อน เพื่อนๆ ก็เลือกเลยว่าจะสมัครผ่านแพลตฟอร์มไหน มีทั้ง Facebook Twitter และอื่นๆ อีกหลายแพลตฟอร์ม จากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนิดหน่อย ใช้เวลาไม่เกิน สอง นาทีก็เสร็จ ระบบจะส่งอีเมลแจ้งทันที จากนั้นเราก็เข้าไปยืนยันอีกรอบ เป็นอันเสร็จสิ้นการสมัคร ต่อด้วยการโหวต กดเข้าไปที่ Pre-vote จะเห็นหัวข้อ Worldwide Fan Choice Top สิบ Pre-vote เลื่อนลงมาจะเจอรูปลิซ่า คลิกที่รูป จากนั้นก็กดปุ่มที่เขียนว่า หนึ่ง โหวตมุมขวาล่าง เช็คให้ดีอีกครั้งแล้วใส่รหัสเพื่อคอนเฟิร์ม เสร็จแล้วกด Yes เพื่อส่งโหวต จากนั้นก็รอสักครู่ ถ้าหน้าจอขึ้นแบบนี้ก็แปลว่าโหวตเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับสาขา Worldwide Fan Choice Top สิบ เพื่อนๆสามารถใช้แอปเดิมโหวตได้วันละครั้งทุกวัน จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นขั้นตอนการโหวตง่ายๆ ซึ่งแอดก็นำมาแชร์อัปเดตให้ดูกัน ส่วนเพื่อนๆ คนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ร่วมโหวต ก็สามารถเข้าไปโหวตสนับสนุนสาวๆกันได้ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ